เกิ่งนึ่งครับ แหนม สวัสดีครับ ปี้น้องอาวอาทุกท่าน มาแล้วครับ กับช่องสุพจน์ 3p Channel ครับ วันนี้มาเลย วันนี้ นี่ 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 แหนม แหนมย่าง แหนมหมกหมู แหนมหมู อะหยังมันฮ้อง แหนมหมกอะ แหนมหมก เออ แหนมหมก อ่ะ <laughs> มาครับ นี่ เดี๋ยวแกะผ่อ 10 บาทนะนี่ นี่แหนม 10 บาทนะ แหนมหมก แหนมหมก โอ้ มันจะเยอะเหรอ อุ้ย อุ้ย ใหญ่อยู่เด้อ 10 บาท 10 บาทครับ ปอได้ ปอได้อยู่ มา ซื้อมาห้าอัน ปอได้ ปอได้ มาครับ มาครับ หยอก เดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยวมีผักพริก มีพริกแห้งจี่แหมกำ มีพริกแห้งจี่ เดี๋ยวมีหอมแดง อุ้ย มีไก่ ไก่อัน ไก่ซื้อมาแต่ว่ามันแลงเหลือครับ แล้วก็มีแคบหมู ไป ไป หยอก หยอก อื้อหือ ข้าวเหนียวอุ่นๆ ครับ มากำแรก กำแรก ขอกำเกิ่งนึ่ง เดี๋ยว มาครับ อื้อหือ อื้อหือ ข้าวเหนียวอุ่นๆ กับแหนม แหนมหมกใบตอง เตาถ่านครับ อุ่นๆ เหมาะ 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 หอมหืนเลยนะ อื้อหือ อื้อหือ หอมแดง อื้อหือ ปอได้ ปอได้ เหมาะ เหมาะครับ เนี่ย ของกับ <laughs> เหมาะแต๊ๆ เด้อ อื้อหือ เหมาะสมกับราคา เกิ่งนึ่งครับ แหนม อื้อหือ ปอได้ ปอได้ ข้าวอุ่นๆ กับแหนมอุ่นๆ ครับ พริกจี่ใช่ไหม เข้าท่า เฮ้ย เข้าท่า แต่ก็เผ็ดปอได้เด้อ <laughs> อื้อหือ ว้า มันกำเดียวเลยบ่ ไปเลย อื้อหือ มันมาละ มันมาละ แหนมครับ เหมาะปอได้เด้อ ไป หาอย่างลำๆ มากิ๋นด้วยกั๋นครับ ไป พริกในแหนมนี่ขอก่อนเด้อ <laughs> ขอแหกไว้ก่อน กิ๋นนี่ <laughs> เผ็ด อื้อหือ ครับ กึ่งนึ่ง เหมาะครับเฮ้ย ติดใจ๋นี่ หันเขากิ๋นกั๋นครับ ก็เลยมาลอง เหมาะเลยครับ ไม่ได้เด้อ พริกจี่นี่ เปิ้นหันเขากิ๋นกับก๋วยเตี๋ยวกั๋นแล้วโล มันกิ๋นสักอย่างนะ ก่ำลังมาลองนี่ มาครับ ก็มีหยังแล้ววันนี้ เรียบร้อยไปแล้ว กิ๋นแหนมหมกใบตอง แหนมหมกใบตองหอมๆ ครับ ลองทำก่อนเด้อ เอาไปหมกใบตองพอ มันต้องกิ๋นดิบกิ๋นสด กิ๋นสุกๆ ไปก่อน หมกใบตองหอมเลย หอมแหนมตวย หอมใบตองตวย เดี๋ยววันนี้ก็ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับช่องสุพจน์ 3p Channel นะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมทำคลิปต่อไปเนาะ แล้วมาเจอกั๋นใหม่โอกาสหน้าครับ โอกาสนี้ก็เต้าอี้ก่อน มีหยังละ ขอตั๋วก่อนเด้อ สวัสดีครับ